สวัสดีสบายดีจ้าพี่น้องมาพบกับช่องสาวนาพากินพาเที่ยวจ้า จ้ามื้อนี้เฮาพากันมากินอิหยัง กิน หมูกระทะจ้า จ้า เฮาไปกินข้างนอกบ่ได้เฮาก็สั่งมากินเนาะจ้า จ้า แซ่บ
จิ้ม
อร่อย
ชุบเลยสบ
ชูรสไปทุกเราก็แม่
ให้ขนมมัน อีหยัง
เอาแบบ
ที่ขนมน้องนะ
ขนมนี่
มาจ้าพี่น้อง มาได้จ้าได้จ้าเนี่ย แซ่บแซ่บบ่
นะให้เขา ไปเขาเจ้า
กว่าจะได้กินนะพี่น้องสั่งกระปิดบนร้าน
เกี่ยวไม่ได้จับมันเลยจับไม่เป็น
กิน
บังเอิญเนาะ บังเอิญไปเจอคนเห็น
เห็นมันอยู่ตั้งนานแล้ว
มาจ้าพี่น้องมาจ้า
มีเจ็บนี่แต่มันประหยัด
นี่เด้อ นี่ว่ะ ก็กินที่ร้านนะกินที่โรงพยาบาลเลยนะ ไปกินหมูกระทะที่นั่นไปที่โรงพยาบาล
ลวกปาก
ต้มนี้ มันจะไม่ออก ลูกค่อยบ่เห็นแล้ว
คือเอียงเลย ว่าหักมันยัง
ขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง คอหักแงงๆอยู่ ซื้อมาใหม่หั้นนะ ซื้อขากล่องมาใหม่แล้วก็บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ปานใด มันก็เลยแบบ เป็นแบบนี้หั้นนะ ขากล่องก็ซื้อมา3อัน4อันก็ ใช้ได้อยู่อันนึงหั้นนะอุ้ยฮ้อนเด้
เปิดพัดลม
พัดลมอยู่ใน
สั่งแล้วจากโทรศัพท์ สั่งแล้วจากโทรศัพท์
เอาไว้สั่ง มันเลือกบ่ถูก
ช่างอย่างก่อน
โทรศัพท์
โทรศัพท์
ลาซาด้า
สั่งใน Lazada
ที่ชื่อโทรศัพท์อีก
มันไปให้ลูกชาย
จะบะ
มันมีปัญหาขึ้นน่ะ
จะใช้รถ ของ1,500ไปให้เด็กน้อยนี่เจ้าอย่าคิดอย่าไปซื้อก็จะบอกแบบ ความหวังดีแหละ ก็ซื้อไปให้ลูกค่อยน่ะเท่าใดเราซื้อตอนนั้น ให้จ้อยนะ
หมดหรือยังเอามาลงดู
1,800บอก
มันต้องย่างจ้า
เออ2,200เครื่องแรกของอีจ้อยนะ2,200ใช้บ่ฮอด3 เดือนซ้ำ พังแล้ว
คือกับไข่นะ
เออมันแห้งมันบ่พังดอกแต่มันแห้งมันกดบ่ไป แล้วทีนี้ก็ซื้อซัมซุง เท่าใดบุ3,300บอก
จ้า
มันยังใช้อยู่คุมื้อนี่
ซัมซุงมันใส่ดี
แต่ว่ามันก็ ราคา4,000ลงมาบ่ดีปานใดซัมซุงนะ ถ้าเมื่อว่าสิซื้อไปมันใหม่ซื้อ Oppo ไปมันเอา รถมือใหญ่เนาะ
อาจารย์พี่น้อง โดนที่เขาก็ได้มากินมานั่งกินชุมลุมกัน
ว่าชุมนุมนั่นแหละ ถ้าชุมนุมผิดพลกอีกแล้ว
เอามาตุ่มมาลง
ชุมนุมได้อยู่ดอกคันชุมนุมนี่บ่ได้
ชุมนุม
อืม
ชุมนุม ต่างกันตรงไหนวะ
สร้างเยอะ
เอาแล้ว พี่น้อง
น้ำอะไร
ใส่อยู่แล้ว
โดนที่พี่น้องจะได้กินน้ำเก๊กฮวยเทื่อหนึ่ง ได้กินบ่อยดอก บ่ได้เป็นบ่แม่นเป็นคนมักกินน้ำเก๊กฮงเก๊กฮวยดอก นานๆกินเทื่อ นอกจากมีการมีงานมีหยังก็กินอยู่น้อยๆหั้นนะ
งานมีงานกินเทื่อนึงก็คือกัน
ข่อยคือกัน
มื้อนี้ก็มาเล่น
มันบ่สุก
มื้อนี้ก็มาเล่นน้ำหมู่ก็กิน อันมื้ออื่น
เดี๋ยวบอกนั่งกินนี่นี่
มื้ออื่นหมู่ไปเล่นเฮาก็กิน
เออ
วันที่15 15กับวันเกิดบักนัดอีก หวยตาย พักคือบ่ใช่หรอ
เอาพักนะ
พักไอซีมี
อันนี้
พักน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ารถกับเขาวเขาเจ้าหยุดหั้นนะ เฮาก็บ่มีกับข้าวกินบัดนี้เฮาก็อาจสิบ่ได้เฮ็ดคลิปไป หลายมื้ออยู่จ้ะจนกว่าแม่ค้าสิมาเนาะ อย่างหนึ่งก็ยากเวียกยากงานจ้ะ
ทำมันมีพักไร้นี่อิ่มพักได้ปะเนี่ย ไม่เอาบอกอันนี้จ้ะ แต่ว่า
ปกติก็ช่วงเทศกาลถ้าปานนี้ก็อยู่บ้านล่ะพี่น้อง
อะไร
ถ้าบ่คาโควิดนี่ก็
อยู่บ้าน อยู่บ้านปีกายนี่ก็ม่วนนั่นแหล้ว อีก่อนเนาะ
ปีกายบ่ได้อยู่ปีก่อนนั่นน่ะ
อีก่อนเนาะเอาเมืองเนาะ
ปีกายนี่ก็โควิดคือกัน ถ้าสิเมื่อช่วงสงกรานต์นี่โควิดมันก็แฮ่งหนักเข้าหนักเข้าเนาะ
ก็หันอยู่ฝั่งไทยมันบ่
อืม
น้ำเก๊กฮวยนะไปไกลๆนะ
มันเก๊กฮวย
ไกลๆนี่เนาะเก๊กฮวย บอกเอาไปไกลๆมันสิเอามา คนนี่ก็ได้
เก๊กฮวยรุ่นใหม่
คือเก่าอ่ะแล้วฮะ
ค่ะ เอาไปไว้ข้างหลัง
เชื่องแล้ว
ถึงหนักเกินหน่อย
ยังบ่ เอาน้ำสิอีบอก
พอแล้ว
เออค่ะ
โอ้ย
พอแล้ว
มันเอียงเลย
มันลุกลงนี่ มันไม่ได้เสมอกัน
แก้วนี่งาม ได้นอนกอดแก้วแล้วดี
จ้าพี่น้อง กินกัน3คนจ้า
คนบ่หลาย
จ้า
บ่หลายแล้วเขาห้ามเกิน5 คนเนาะ
โอ้ปลาหมึกสุกแล้วบ่วะ
เขาก็เอาใส่นี่
ข้าจะจองก่อน
ยังบ่ทันอันนั้นสั่งสิกินปลาหมึกดิบ
เดี๋ ยวจะมีคนจองไว้ก่อน จริงนะ
กินปลาหมึก
อิ่มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
กินปลาหมึกดิบนี่แหละบัด
โดนที่กินเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง ไม่ได้กินบ่อยปานใดดอก ปีหนึ่งเขาว่าได้เนาะ
ไม่ว่าแต่บ่อย
แทบจะไม่ได้กินเลยบอก
แต่ตอนไหนว่ามากินที่นี่อะ
ปีใหม่
ปีใหม่ปีที่แล้วเออ
ปีใหม่ปีที่แล้วกับปานี่เด้
เด้ อ๋อ
แล้วปีใหม่จะมาไหมนะปีใหม่นู่น
แม่นเพราะปีใหม่เมื่อกี้เขามาบ่ได้โควิด
ไม่ใช่ปีใหม่ที่ผ่านมานะปีใหม่นู่นนะเรากินกัน
กินกับปานี่นำมาเลย
อืมคนละ อันนี้ก็เลยปีใหม่แล้วปีที่สองก็เลยปีใหม่แล้ว
เออกับปีที่สอง
โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะจะได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวนาพากินพาเที่ยวนำเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนาได้เฮ็ดคลิปกันต่อไปจ้าขอบพระคุณค่ะ